สวัสดีทุกคน ตอนนี้พวกเรามีช่อง Roblox แล้วนะ
ใช่แล้วเล่นเกม Roblox
แถมตอนนี้ก็มีคลิปแล้วด้วย ฮ่าลิงก์ช่องแปะอยู่ในคอมเมนต์ข้างล่าง กดเข้าไปเลยนะ กดเข้าไปเลย กดเข้าไปเลย พอกดติดตามแล้ว ห้ามลืมกดกระดิ่งเด็ดขาดเลยนะ ต้องกดกระดิ่งนะ ไม่อย่างนั้นทุกคนอาจจะพลาดคลิปดีๆที่พวกเราโพสต์ก็ได้ คลิปแรกที่โพสต์ไปแล้ว ฝากทุกคนดูคลิปให้จบด้วยนะ ถ้าดูจบแล้วจะรู้ว่า NJ หายไปไหน หลังจากดูคลิปนี้จบแล้วก็อย่าลืมตามไปดูคลิปใหม่ในช่อง Roblox ด้วยนะ ในวันที่อากาศแสนจะร้อนอบอ้าว ใครๆก็ไม่อยากออกจากบ้านกันทั้งนั้น รวมไปถึง NJ เองก็ด้วย เธอมักจะนอนอยู่ในบ้านเวลาที่อากาศร้อนจัดๆเพราะว่าหน้าร้อนได้เข้ามาเยือนแล้ว แต่ว่าการนอนหลับก็มักจะมีอุปสรรคอยู่เสมอ ใครจะคิดเหรอว่าการนอนอยู่ในบ้านจะมีอุปสรรค ใช่ คิดผิดสุดๆไปเลยล่ะ เอ้ย เอ้ย เสียงอะไรเนี่ย เอ้ย ฉันจะนอนนะ ไม่ไหวแล้ว นี่มันเสียงอะไรกันล่ะเนี่ย หนวกหูชะมัดเลย ดังมา2-3 ชั่วโมงแล้วนะ ตอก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 ตามเข้าไปในฝันฉันเลยเนี่ยเฮ้ยไหนขอดูหน่อยสิมันเสียงอะไรฮะเฮ้ยไหนไหน หาต้นตอไม่เจอเลยอะต้องมีใครแอบมาตอกตะปูแน่ๆเลยเฮ้ย เฮ้ยอากาศร้อนแบบนี้อ๋อ สงสัยจะหูฝาดอีกแล้วละมั้งเฮ้ยนกอะไรจะตัวใหญ่ เอ๊ะ ไม่มีทางหรอกนกอะไรจะตัวใหญ่เท่าคนเฮ้ยชัดเลยไอ้นกตัวนี้แล้วเฮ้ยหน่อยแน่ เฮ้ยเจอสักทีปวดหัวเลยอะแบบนี้ฉันแย่แน่ๆเลย นอนไม่ได้แล้วสิต้องทางที่ง่วงขนาดนี้แล้วแท้ๆเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยทำไงดีล่ะ จริงสิ ไปหาชิกกี้ก็ได้นี่นะ เฮ้ยความกังวลก็หมดไป ไปนอนบ้านชิกกี้ก็ได้นี่นะ ชิกกี้ไม่ได้อยู่ในป่าไม่น่ามีนกแบบนี้หรอกอยู่ในหมู่บ้านแบบนั้นน่ะ ปกติก็เงียบอยู่แล้ว ก็คงจะเงียบนั่นแหละหอยทำไมฉันคิดไม่ได้กันนะ ไปหาชิกกี้ดีกว่านั่นนะนะนั่นนะ
อะโดดีดงดีโดดีดงแล้วมันเต้นบ่ตรงเอ๊ะ NJ นี่นะ
ชิกกี้ ชิกกี้
เอา NJ หวัดดีว่าไงมีอะไรเหรอ
เฮ้ยไม่ไหวร้อนนะขอเข้าไปก่อนนะ
เอารีบเข้ามาข้างในก่อนเร็ว เอานี่ฉันเปิดประตูให้เลย
โอ้ยกระโดดลงมาเลยเหรอเฮ้ยโอ้ยแย่แล้วล่ะฉันกำลังจะนอนกลางวันแต่เจอนกตัวเท่าคนนะเอาได้ตอกไม้อยู่ได้อย่าเสียงดังชะมัดเลยนอนไม่ได้เลยอ่ะเฮ้ย
หายโอเคโอเคเธอจะนอนกลางวันที่นี่ก็ได้นะบ้านฉันน่ะออกจากเงียบสงบไม่มีเสียงนกเสียงกาแบบบ้านเธอหรอกนะ
นั่นแหละที่ฉันต้องการโอ้ยงั้นนอนตรงนี้เลยละกันเฮ้ยร้อนร้อนร้อน
อ้าวนอนตรงนี้เลยเหรอเอ็นเจ
Coffee
โอ้โหหลับเร็วซะด้วยเอาแหละถ้าอย่างนั้นฉันขอนั่งทำงานสักหน่อยดีกว่า โดดีดงดีโดดีดงดีโดดีดง
ไอ้
เฮ้ยเดี๋ยวนะเสียงอะไรอ่ะ
นี่มันเสียงอะไรกันฮะโอ้ย
อ๋อแย่ละสิฉันลืมไปช่วงเนี้ยข้างๆบ้านอ่ะเขากำลังทำการก่อสร้างกันอยู่เนี่ยสิ
ถามจริงแล้วมาก่อสร้างอะไรในช่วงนี้ล่ะเนี่ยคนกำลังจะนอนนะฮะ
เอ๊ะแต่ว่าน่าจะดังแค่แป๊บเดียวนะเอ็นเจ
โอ้ยไหนแน่ใจนะเฮ้ยฉันโมโหแล้วนะ
ปกติก็ไม่นานนะเอ็นเจ
งั้นเหรอ
เนี่ยอีกสักพักก็น่าจะจบแล้ว
ก็จริงแหละเงียบไปแล้วแฮะจะไปนอนมุมนั้นดีกว่า กาแฟ
ว้ายเลยบ้านสั่นเลยคราวนี้เอาอีกแล้วเหรอ
โอ้ ยดังสนั่นเลยเนี่ย ไม่ไหวแล้ว
เฮ้ยเอ็นเจเหมือนว่าจะดังเป็นรอบๆนะสักพักเดี๋ยวเขาก็ทำอีกอะแถมรอบนี้ดังกว่าเมื่อกี้นี้อีก
แล้วไหนบอกว่าแป๊บเดียวไง
เฮ้ยก็ฉันไม่ใช่คนก่อสร้างนี่นะฉันจะไปรู้ได้ยังไงกันเล่าเอ็นเจ
ช่างเหรอฉันจะนอนตรงนี้นี่แหละ กาแฟ กาแฟ
ฝากไว้กับฉันนะหัวใจของเธอและเบอร์โทรโอ้ย
ใครมาขอเบอร์ใครแถวนี้เนี่ยโอ้ ย หอยนี่มันอะไรกันเนี่ย
ดูเหมือนว่าจะเป็นเสียงคุณลุงกำนันนะเอ็นเจน่าจะร้องเพลงอยู่หน้าบ้าน
ทำไมใครๆก็มาทำอะไรวันนี้ล่ะเนี่ย
เขามาขายเค้กแทนป้าติ๋มน่ะ
ฉันเองก็นอนไม่หลับแล้วล่ะทำยังไงดีล่ะไปหาคุณลุงพ่อมดกันเถอะนะฉันต้องการความช่วยเหลือ
นั่นสินะเอ็นเจเผื่อเขาจะช่วยอะไรพวกเราได้
จัดไปไปแล้ว
อ๋อฉันก็ไม่ไหวแล้วเหมือนกัน
ท่านกำลังเข้าสู่บริการละฟ้า
โอ้
โอ้ยโอ้โหคุณลุง
ยไม่อยู่แล้ว ไปแล้วไปแล้วคุณลุงพ่อมด
โอ้โหวันนี้เด็กๆว่ายังไง
มีเรื่องให้ช่วยอ่ะ
ใช่แล้วล่ะครับ
คือว่าพวกเราว่าเจอปัญหาใหญ่แล้วล่ะฉันอยากจะนอนอ่ะส่วนจิกกี้อยากจะทำงานแต่วันนี้เสียงก็ดังมากพอจะมีที่อุดหูให้พวกเราไหมอ่ะ
โอ้โหที่อุดหูน่ะไม่มีหรอกนะ แต่ถ้าพูดถึงที่ที่มันสงบสงบนะก็คงจะเป็นบนท้องฟ้าหรอกนะ ฮ่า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 
แจ๋วเลยนั่นแหละ
เฮ้ยจริงด้วยเอ็นเจ
ไอเดียดีมากเลยอ่ะคุณลุงพ่อมด
โอ้โห ไอเดียดีอย่างนั้นเหรอ
ใช่แล้วล่ะครับคุณลุงเนาะเอ็นเจเนาะคิดได้ยังไงก็ไม่รู้เนี่ย
ใช่ใช่ใช่รีบไปกันเลยฮะ
ขอบคุณนะครับคุณลุง
โอ้โหลุงช่วยได้ลุงก็ดีใจโอเคไว้เจอกันนะ
แล้วชิกกี้ฉันรอนายอยู่นะเนี่ยเร็วๆ
โอเค let's go
เอาละมาเริ่มกันเลยไหมดีนะได้ปีกลงอาคมของคุณลุงพ่อมดมาลงผงพิกซี่
นั่นสินะปีกนางฟ้าพิกซี่โชคดีจริงๆเลย
และต่อไปก็คือวิธีทำให้ก้อนเมฆแข็งเป็นตัวจะสามารถจะยืนได้ โอเคไหม เพราะว่าปกติแล้วก้อนเมฆน่ะมันเป็นแค่ไอน้ำมันไม่สามารถจะยืนได้หรอกนะ จริงไหมล่ะ
อ๋อจริงด้วยแฮะ
ใช่แล้วเพราะฉะนั้นเราเลยต้องมีตัวช่วยไงล่ะและฉันก็ปรุงมันมาเรียบร้อยแล้ว
อย่างนี้นี่เองเพราะก้อนเมฆเป็นไอน้ำสินะ
ฉันไปปรุงเจ้านี่มามันจะช่วยให้ก้อนเมฆจับตัวแข็งเป็นก้อนและนี่ก็คือน้ำยาจับเมฆให้เป็นก้อน ฮ่า
ว้าวเจ๋งเลยแฮะการที่เธอไปเรียนวิชาปรุงยากับคุณลุงพ่อมดมานี่ถือว่ามีประโยชน์มากเลยนะเอ็นเจ
แหมก็แงอยู่แล้ว
เอาเลยเอ็นเจ
เอาแล้วนะฮึบไอ้ลุ้นเหมือนกันแฮะเอาอีกขวดหนึ่งแล้วกันโอเคเรียบร้อยไหนลองไปยืนดูสิว่ายืนได้ไหม
ฮึบ
เฮ้ย
เฮ้ย
แจ๋วเลย
เอ็นเจมันสามารถยืนบนก้อนเมฆได้จริงด้วย
โอ้โหฝีมือฉันก็ไม่ธรรมดาเหมือนกันนะเนี่ย
เจ๋งสุดยอดไปเลยเอ็นเจ
เอาละต่อไปก็
เราต้องไปรวบรวมก้อนเมฆมาเยอะๆเราจะได้สามารถสร้างให้มันใหญ่ขึ้นได้ให้มันกลายเป็นอาณาจักรเมฆไปเลย
ถูกต้องแล้วงั้นเราแยกย้ายกันไปรวบรวมเลยนะ
โอเคได้เลยเอ็นเจ
โอ้ยฉันคิดว่ารวบรวมมาเท่านี้ก็น่าจะพอสำหรับการเงียบกลางวันของฉันและทำงานของนายแล้วนะ
ได้เท่านี้ก็ถือว่าเยอะมากแล้ว
ดีเลยง่วงแล้วอ่ะ
อย่างนี้พอพวกเรามาอยู่บนนี้เราก็สามารถนอนงีบได้สบายใจเฉิบเลยนะเอ็นเจ
แถมไม่มีเสียงรบกวนดังๆด้วย
ใช่แล้วแต่รู้สึกว่าเหมือนเราจะขาดอะไรหลายๆอย่างไปนะพวกเตียงนอนขนมแล้วก็คอมพิวเตอร์
นั่นนะสิ
ถ้าอย่างนั้นเอาเป็นว่าเดี๋ยวฉันจะลงไปเตรียมของพวกนั้นขึ้นมาให้นะโอเคไหมเอ็นเจเราจะได้มาใช้ชีวิตอยู่บนนี้ชิลๆไม่มีเสียงรบกวนอีก
จัดไป
เจ๋งเลยถือว่าเป็นฐานลับบนสวรรค์
ฐานลับบนสวรรค์โอ้เดี๋ยวนะสวรรค์อย่างนั้นเหรอจริงสิ <laughs> สวรรค์
ใช่แล้ว
อยู่บนเมฆเนี่ยก็เหมือนอยู่บนสวรรค์สินะฉันจะทำให้พวกมันกลายเป็นสวรรค์ซะเลยเจกี้ไปเตรียมอาหารนะ
โอเคถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวฉันมานะเอ็นเจ
โอเค
ไว้เดี๋ยวเจอกัน
ไม่ต้องรีบมาล่ะ
ฮะชืบยาฮูฟิวจะลงจอดบนบ้านให้ตรงเลยฮึบเรียบร้อยเอาละไหนดูสิว้าวก้อนเมฆมันก้อนใหญ่ชะมัดเลยพอดูจากข้างล่างแบบนี้ก็เจ๋งดีแฮะเอาละฉันรีบไปเตรียมของเตรียมขนมดีกว่าจะได้รีบกลับไปข้างบน โอเคเตรียมของพร้อมแล้วรีบออกเดินทางกลับไปหา NJ ข้างบนดีกว่าเอ๊ะทำไมมันมืดๆเอ๊ะ แปลกๆแฮะเฮ้ยเดี๋ยวนะนั่นมันอย่าบอกนะนั่นมันก้อนเมฆที่ NJ สร้างอย่างนั้นเหรออย่าบอกนะว่านี่คือฝีมือ NJ ทั้งหมดนะไว้เผลอแป๊บเดียวสร้างได้ขนาดนี้เลยเหรอสุดยอดเกินไปหรือเปล่าต้องรีบไปหา NJ แล้ว โอ้ my god ว้าวนี่มันอะไรกันเนี่ยยิ่งใหญ่อลังการมากเลยว่าแต่ NJ อยู่ไหนกันนะ NJ อ่ะเดี๋ยวนะนี่มันประตู The End ยักษ์นี่นะโอ้ my god นี่ NJ สามารถทำได้ขนาดนี้เลยเหรอเนี่ยเอาละหา NJ ก่อนดีกว่าว่าแต่ไปอยู่ตรงไหนของเธอนะ NJ เอ๊ะนั่น
สบายจัง
เฮ้ย NJ
อ้าวกลับมาแล้วเหรอชิกกี้ไปนานชะมัด
ใช่ฉันกลับมาแล้วว่าแต่นี่มันอะไรกันเนี่ยเกิดอะไรขึ้นน่ะ
ฉันก็สร้างสวงสวรรค์ขึ้นมายังไงเล่านี่แหละสวรรค์
เจ๋งเลยว่าแต่เธอแต่งตัวอะไรของเธอเนี่ย
โอ้ยชิกกี้บนสวรรค์ก็ต้องมีนางฟ้าแซ่ใช่ไหม
อ๋ออย่างนี้นี่เองเจ๋งเลยแฮะเฮ้ยเธอมีปีกข้างหลังด้วยอย่างนั้นเหรอ
แน่นอนอยู่แล้ว
เธอนี่สุดยอดไปเลยแฮะที่นี่ดูเหมือนสวรรค์จริงๆขึ้นมาแล้วสิ
เป็นไงประทับใจละสิ ฉันมีปลาด้วยนะ
จริงด้วยแฮะมีปลาว่ายน้ำอยู่ด้วยนี่มันสมกับคำพูดที่ว่าเหมือนกับสวรรค์เลยแฮะ
ใจแล้วล่ะอยู่บนท้องฟ้าสักทีก็ทำสวรรค์ไปเลย
เจ๋งเลยเพียงเวลาแค่ไม่นานที่นี่ก็ได้กลายเป็นก้อนเมฆที่ได้ตกแต่งเหมือนกับสวงสวรรค์ไปแล้ว
ฉันจะพามาดูข้างในตามมาแล้ว
ว้าวที่นี่มันยิ่งใหญ่อลังการมากเลยโอ้ my god และนี่คือด้านในของมันสินะว้าวนี่มันใหญ่ชะมัดเจ๋งเลยและโต๊ะอาหารสุดอลังการนี่มันคืออะไรกันน่ะยาวมากเลย
ฉันจัดโต๊ะเอาไว้สำหรับคนทั้งหมู่บ้านนะสิเอาไว้จัดงานเลี้ยง
เจ๋งเลยพอดีเลยฉันมีเค้กมาด้วยงั้นเดี๋ยวฉันจะวางเค้กไว้ตรงนี้นะนี่
โอ้ยแจ๋วเลยนี่มีชั้นบนด้วยนะ
ว้าวที่นี่มีชั้นบนด้วยอย่างนั้นเหรอขึ้นไปดูกันเอาเดินเร็วๆหน่อยเอ็นเจ
ตรงนี้น่าจะดูวิวได้360องศาเลยนะไม่เชื่อดูสิ
ไหนไหนว้าวเอ๊ะ
เดี๋ยวนะนั่นมันคุณลุงชาวบ้านนี่นาทำไมถึงไม่ยืนตรงนั้นล่ะ
เอ๊ะขึ้นมาข้างบนทำไมกันนะ
ลงไปดูกันหน่อยเหอะ
ไปสิอาจจะมีเรื่องอะไรก็ได้นะ
ฮึบตามมาแล้วชิกกี้
ชึบวู้
สวัสดีค่ะมาทำอะไรแถวนี้เหรออากาศร้อนนะเนี่ย
ไอ้ก็ไม่ได้อยากรบกวนหรอก แต่ว่าพวกเรากำลังเจอปัญหาใหญ่อยู่ข้างล่างน่ะ
ปัญหาใหญ่อย่างนั้นเหรอปัญหาอะไรเหรอคะ
เพราะว่ามีเจ้าก้อนเมฆขนาดใหญ่แบบนี้ จะทำให้มีซอมบี้เกิดขึ้นในหมู่บ้าน
ว่าไงนะเฮ้ยแย่แล้ว
แย่ละสิลืมคิดเรื่องนี้ไปสนิทเลย
เฮ้ยฉันต้องขอโทษจริงๆนะคะ เดี๋ยวพวกเราจะลงไปช่วยทุกคนเดี๋ยวนี้ละ เจ้าก้อนเมฆยักษ์น่ะสร้างปัญหาซะได้
ด้วยความที่มีก้อนเมฆขนาดใหญ่ขนาดนี้ทำให้พื้นที่ด้านล่างนั้นกลายเป็นเงาขนาดใหญ่ไปด้วยหมู่บ้านถูกปกคลุมไปด้วยเงายักษ์ของก้อนเมฆส่งผลทำให้พวกซอมบี้เกิดในหมู่บ้าน
เฮ้ยแบบนี้แย่ชะมัดเลยอ่ะชิกกี้อย่ารอช้าอยู่เลยไปกันเถอะ
นั่นสินะเอ็นเจ แล้วเราต้องรีบไปกันแล้วแหละ
ขอโทษอีกรอบหนึ่งด้วยนะเฮ้ยจะรีบไปเดี๋ยวนี้ล่ะทุกคนฉันจะไปช่วยเดี๋ยวนี้
ไปเร็วเอ็นเจไปเร็ว
พระเอกมาแล้ว ไหนดูสิเจ้าซอมบี้ฉันจะมาขจัดปัดเป่าเจ้าพวกซอมบี้ที่เข้ามาทำร้ายคนในหมู่บ้านเอง ไอ้น้อยแน่นี่นะตัวแรกผ่านไปโถเอ๋ยกระจอกชะมัดเลยตัวที่สองเฮ้ยยา เรียบร้อยเอาละไปต่อ ไอ้ตัวนี้นี่นะ ลุยต่อเลยแล้วกันนั่นตรงนั้นเฮ้ย ยาเรียบร้อย น้อยแบบนี้ทั้งวันยังได้จะมาอีกสักกี่ตัวก็มาเลยนี่นะ
แย่แล้วแย่แล้ว
ตัวสุดท้ายตายซะนี่นะ เรียบร้อย สะอาดหมดจดเท่านี้เราก็ปราบซอมบี้ได้หมดแล้วถือว่าภารกิจสำเร็จแต่ว่าสิ่งที่ใหญ่กว่าภารกิจนั่นก็คือไอ้เจ้าเมฆด้านบนนั่นต่างหากเล่าไอ้ ต้องหาคนเก็บแล้วสิ ชัดเลยชิกกี้ นายช่วยเก็บกวาดด้านบนให้หน่อยได้ไหมอ่ะ
เฮ้ยเดี๋ยวนะเอ็นเจเธอเป็นคนสร้างไม่ใช่อย่างนั้นเหรอ
ก็ใช่ไงเพราะฉันเป็นคนสร้างนายก็เป็นคนเก็บก็ถูกแล้วนี่คนละครึ่งไง
เฮ้ยเอ็นเจไม่ใช่แล้วฉันไม่ได้บอกให้เธอสร้างใหญ่ขนาดนี้ซะหน่อยดูสิใหญ่อลังการขนาดนี้ฉันไม่ไหวหรอก
อะไรอะไม่เห็นจะช่วยกันเลยอะตอนสร้างก็ไม่ได้ช่วยอะ
เอาก็ฉันคิดว่าเราจะสร้างอันเล็กๆแค่นั้นก็พอแล้ว
แถมเมื่อกี้เรายังสนุกด้วยกันอยู่เลยอะ
โถ่เอ้ย
พอจะเก็บดันไม่ช่วยเก็บซึ่งงั้นน่ะ
หายใครบอกจะไม่ช่วยเดี๋ยวฉันจะช่วยเก็บกวาดอันที่ฉันสร้างเอาไว้แล้วกันนะ
ฮะหน่อยนะ
เฮ้ยเดี๋ยวก่อนเอ็นเจถึงกับชักดาบเลยเหรอ
เฮ้ยแบบนี้มันโกงกันชัดๆเลย
หน่อยเนี่ยเอาอย่างนี้เลยเหรอเอ็นเจ
ไงน่าจะช่วยหรือไม่ช่วยฮะ
เฮ้ยอย่านะเฮ้ยจะเฮ้ยไปดีกว่าหนีดีกว่าอย่างเงี้ยว้ายว้ายว้าย
มานี่เดี๋ยวนี้เลยนะ
ว้าย เฮ้ยยังตามมาอีกเหรออย่านะเอ็นเจอย่านะเอ็นเจโอ้ยโอ้ยช่วยด้วยช่วยด้วยใครก็ได้ช่วยด้ว
เฮ้ยชิคเก้ ตื้อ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 นอดอ
ย
เอาล่ะการ์ตูนจบแล้วชอบกันหรือเปล่า แต่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจพวกเราด้วยนะ
ใช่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 ฝากกดไลค์ด้วยนะครับ
แล้วก็เรามีช่อง Roblox แล้วนะอย่าลืมดูคลิปนี้จบแล้วตามไปดูคลิปในช่อง Roblox ด้วยนะ ฝากดูให้จบด้วยล่ะ จะได้รู้ว่า NJ หายไปไหน
ชื่อช่อง ชิกกี้เอ็นเจ Roblox ลิงก์ช่องอยู่ในคอมเมนต์ด้านล่าง สามารถจิ้มเข้าไปได้เลยนะครับทุกคน อ๋อ NJ อย่าลืมเช็คชื่อด้วยนะ
ได้เลย ไหนใครดูจบแล้วให้พิมพ์คำว่า สวรรค์
พิมพ์คำว่าสวรรค์ในคอมเมนต์
งั้นวันนี้พวกเราชิกกี้กับ NJ ขอตัวลาไปก่อน เอาไว้เจอกันใหม่พรุ่งนี้เวลาเดิม 4 โมงเย็นนะทุกคน บ๊ายบาย
บายบายครับทุกคน เจอกันพรุ่งนี้
บ๊ายบาย
ไปดูคลิป Roblox Blox Fruits กันด้วยแหละบ๊ายบาย
เอาโดดซะงั้น